สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับคลิปนี้เรามีข่าวดีที่แฟนกีฬาชาวไทยต้องภูมิใจสุดหัวใจนะครับเมื่อค่ำวันนี้นะครับ30 พฤษภาคมที่ผ่านมาหยกๆคีรินตันติเวทย์นะครับขวัญใจสายวิ่งระยะไกลของไทยสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดครับคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันวิ่ง 5,000 เมตรชายในศึกกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 26 ที่จัดขึ้นณเมืองกูมิประเทศเกาหลีใต้ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับเรามาดู 3 สถิติสำคัญที่นักวิ่งทุกคนต้องการลบให้ได้นะครับสถิติโลกนะครับเวลา 12 นาที 35 วินาที.36 เจ้าของสถิตินะครับโจชัวเชฟเตเกยีจากยูกานดาทำไว้เมื่อปี 2020 ครับส่วนสถิติเอเชีย 12 นาที 51 วินาที.96 โดยอัลเบิร์ต คิบิชิรอบตัวแทนจากบาเรนสร้างไว้นะครับในปี 2013 และนี่คือสถิติรายการนะครับ 13 นาที 34 วินาที.47 โดยนักวิ่งจากกาตาร์โมฮัมเหม็ดอัลกานีทำไว้ในการแข่งขันเมื่อ 2015 วันนี้นักวิ่งทั้งสนามพร้อมแล้วใครจะวิ่งเข้าเส้นก่อนใครจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เราไปติดตามกันเลยครับสิ้นเสียงสัญญาณปล่อยตัวครับนักวิ่งทั้งหมดออกจากจุดสตาร์ทพร้อมกันบรรยากาศในสนามเมืองกูมิวันนี้ถือว่าคึกคักสุดๆนะครับแนวหน้านะครับมีตัวเต็งหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นจากอินเดียญี่ปุ่นและที่เราจับตานะครับคือคีรินตันติเวทย์จากไทยเราสวมชุดน้ำเงินนะครับเริ่มวิ่งอย่างใจเย็นประคองจังหวะไว้ที่กลุ่มกลางสนามเข้าสู่กิโลเมตรที่3นะครับกลุ่มผู้นำเริ่มเบียดกันแน่นมีทั้งญี่ปุ่นอินเดียไทยสลับกันขึ้นนำคีรินนะครับยังคุมจังหวะได้ดีครับไม่เร่งเกินไม่ตกขบวนวิ่งประคองลู่นะครับในแบบฉบับนักวางแผนเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับเหลือไม่ถึงอีก400 เมตรตอนนี้ผู้นำคือกุนวีซิงจากอินเดียคีรินของไทยมาแล้วครับเบียดกันอยู่ระหว่าง2นักวิ่งจากญี่ปุ่นจังหวะนี้ทุกคนเร่งสปีดเต็มกำลังคีรินยังไม่ออกครับเขาเก็บแรงไว้รอจังหวะปล่อยทีเดียวเหลืออีก100 เมตรสุดท้ายนะครับคีรินพุ่งออกมาแล้วนะครับแซงนักวิ่งญี่ปุ่นจากทางซ้ายขึ้นมาอยู่ที่2แบบสุดมันนะครับตอนนี้เหลือกุนวีอยู่ข้างหน้าคีรินเร่งฝีเท้านะครับไล่เบียดแบบหายใจรดต้นคอเข้าเส้นแล้วครับโอ้โหคีรินตันติเวทย์นะครับเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่2ทำเวลาได้13 นาที 24.97 วินาทีนะครับตามหลังแชมป์อินเดียเพียง 0.2 วินาทีเท่านั้นและที่สำคัญทั้งคีรินทั้งแชมป์ทั้งอันดับ3จากญี่ปุ่นทำลายสถิติรายการเดิมพร้อมกันหมดนี่คือการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชีย เหรียญเงินครั้งนี้นะครับไม่แค่ชัยชนะของคีรินแต่มันคือแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศว่าเราสู้ได้ทุกชาติในเอเชียสุดยอดจริงๆครับคีรินตันติเวทย์นี่แหละหัวใจนักวิ่งไทยตัวจริง